ขอเสียงสาวโสด วันนี้เรามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย มาเถิดทั้งหญิงและชาย วันนี้จะพารำกันตรึมให้ทั่วหน้า วันนี้มีการแข่ง MotoGP ត្រូវទេវะ <laughs> มาเถิดแม่นงคราญ มาเถิดแม่กาลยา มาพบกับกันตรึมไอ้บ้านนอกนี่นา จะพาเธอร้องเธอรำ ยินดีต้อนรับสมาชิกที่มาจากต่างจังหวัด